สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 ในความสัมพันธ์ที่บอกว่ารักแรกพบ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยไพ่ใบแรก The Lover ไพ่คู่รัก The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Two of Cups 2ถ้วย Seven of Swords 7ดาบ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Page of Cups เด็กถือถ้วย Five of Cups 5ถ้วย Two of Pentacles 2เหรียญ และสุดท้าย Nine of Swords 9ดาบ ในความสัมพันธ์ในความรักสำหรับชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้เจ้าชะตาได้ไพ่ The Lover เป็นไพ่คู่รัก ในใจคิดนะคะอยากต้องการที่จะพบเจอคู่รัก คนที่เข้ามาพร้อมที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุน มาช่วยเหลือ มาเกื้อกูล มาแบ่งปัน มาแนะนำ มาเป็นคู่ชีวิต มาเป็นคนที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุลม คุณจะได้เจอเขาคนนั้น คุณจะได้เจอคนที่จริงจัง จริงใจกับตัวคุณ The Lover บางคู่คิดที่จะแต่งงาน บางคนวางแผนชีวิตครอบครัว บางคนเจอแล้วปิ๊งกันตั้งแต่แรกพบ ที่ได้พบ ที่ได้เจอ ที่ได้เห็น มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากภายใน จากข้างใน บอกแล้วว่าใช่แล้ว คนนี้ล่ะ เขาคนนี้ล่ะ ใช่เลย ใช่คนที่กำลังตามหา เป็นคนที่พิเศษของหัวใจ เป็นคนที่อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบยาวๆนะคะ บางคนพูดถึงการมั่นหมาย บางคนพูดถึงการวางแผนในอนาคตที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน บอกได้เลยว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณในช่วงตอนนี้ การที่สองคนได้มาพบมาเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรัก มันเป็นพรหมลิขิต มันเป็นช่วงจังหวะดีๆ เป็นดวงของคุณที่เปิดต้อนรับคู่ เปิดได้พบคู่บุญ คู่ชีวิต คู่ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน กงล้อแห่งโชคชะตาได้หมุนล้อมรอบให้ตัวคุณและเขาได้มาพบกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากพรหมลิขิต เกิดจากกรรม กรรมดี บุญดี ได้ส่งเสริม ได้ดลจิตดลใจให้ตัวคุณและเขาได้มาพบกันในช่วงจังหวะที่มันเหมาะสมและลงตัวที่สุด และในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุลม คุณอาจจะได้พบกับคนที่เขาอายุน้อยมากกว่าตัวคุณ คนที่บอกว่าจริงจังนะ จริงใจนะ หนักแน่น อยากที่จะเริ่มต้นความรัก บางคนด้วยวัยที่น้อยกว่า แต่คิดอยากที่จะมีความรัก บอกได้เลยว่าเขารักจริง คุณจะรู้สึกเหมือนแบบเริ่มรักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นความรักใสๆแบบวัยรุ่นนะคะ หัวใจจะเต้นแรงอีกรอบหนึ่ง บอกได้เลยว่าเป็นความรักที่มันมีความรู้สึกที่จีบกันใหม่ๆอ่ะ เหมือนเด็กวัยรุ่นอ่ะ รักกันใหม่ๆนะคะ เริ่มรักกัน และเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณ แต่เอาใจเก่ง เขาคนนี้จะเอาใจคุณเก่ง จะดูแลคุณด้วยวัยด้วยอะไรที่ห่างกัน แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักสำหรับคุณในช่วงตอนนี้เลย มันเหมือนกับได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อะ กับคนรัก กับคนที่เขาเข้าใจ และพร้อมที่จะอยากดูแลตัวคุณ สิ่งที่คุณคาดหวังมุ่งหมาย มันคือความมั่นคง นอกจากความรักที่มีให้แล้ว คุณต้องการในเรื่องของความมั่นคง ทางด้านจิตใจ ทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงาน สิ่งที่เป็นอยู่ ราชินีถือเหรียญ คือหมายถึงความมั่นคง การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน นอกเหนือจากความรักแล้ว มันคือความมั่นคง ทางด้านวัตถุสิ่งของที่จะเข้ามา สิ่งที่คุณคาดหวังคือความสำเร็จ ในเรื่องของการงานการเงินหน้าที่ที่จะเกิดขึ้น และมองดูคนรักด้วยความเข้าใจ ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือ และก็เข้าใจกันมากขึ้น บางทีไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าตัวคุณเองเป็นฝ่ายที่พร้อมที่จะอยากดูแลคนรัก อยากใส่ใจห่วงใย และมีความรู้สึกที่มันดี บางคนได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มรดกสิ่งของมีค่า ในช่วงตอนนี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ มันมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นกับตัวคุณ และสำหรับคนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขาคิดว่าการที่เขา ได้มาเจอกันกับตัวคุณ มันคือเรื่องปาฏิหาริย์ มันคือกรรมดี มันคือสิ่งที่ดีๆที่เราได้มาพบกัน แค่มองตาก็เข้าใจในความรู้สึกตั้งแต่แรกพบครั้งแรกที่ได้เจอกันกับตัวคุณ บอกได้เลยว่าความรู้สึกมันเกิดขึ้นจากภายในจากภายในใจ มันจะรับรู้ได้ ทั้งคู่จะรับรู้ในความรู้สึกที่มีให้กันสองถ้วย มาเติมเต็ม บางคนขาด อีกฝ่ายมาเติมเต็มให้ มาช่วยเหลือ มาแบ่งปัน มาเติมสุข มาเติมความรักให้ นั่นแหละคือสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างต้องการ นะคะ ต่างฝ่ายต่างต้องการ แค่มองตาก็รู้ใจ ถึงได้บอกว่าเป็นไพ่สองถ้วย เป็นไพ่คู่รัก เป็นคนที่ตามหากันมาอย่างยาวนาน หรือคนรักของคุณอาจจะเฝ้ารอเพื่อที่จะ ขอให้ได้เจอกับความรักที่ดี กับความรักที่จริงจัง กับคนที่เขาเข้าใจตัวตนของคุณ และเป็นคนที่ แบบต้องการความรักแบบยาวๆ ต้องการการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ขอคู่ ขอคนที่ดี ขอคนที่ศีลเสมอกัน และในช่วงตอนนี้มันเป็นช่วงที่เวลาที่ดี ทำให้บุญกรรม ชักนำ ผลักดัน ให้ได้มาพบกับคู่แท้ในช่วงตอนนี้ เพราะที่ผ่านมาชีวิตของเขาก็ดูไม่มีความสุขนะ เขาเจอกับความสัมพันธ์ที่เหมือนกับต้องแอบคนรักของคุณ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แอบ เปิดเผยไม่ได้ เป็นอนุภรรยา เป็นตัวสำรอง เป็นความรักที่ถูกปกปิด ซ่อนเร้น มันทำให้เขารู้สึกทุกข์ใจกังวล นะคะ และเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่จีรังยั่งยืน เป็นความรู้สึกที่ต้องแอบตลอด ปกปิดตลอด ซ่อนเร้นตลอด เป็นตัวสำรองตลอด ซึ่งณช่วงนี้ตัวเขาได้มาพบกันกับตัวคุณถือว่าบุญได้สำเร็จแล้วนะคะ เจอกันตั้งแต่แรก รักแรกพบนะคะ รักแรกพบไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเกิดจากผลบุญผลกรรมที่ส่งผลให้ตัวคุณและเขาได้มาพบกัน และได้เจอคู่ที่ดีในช่วงตอนนี้ มันเป็นจังหวะชีวิตสำหรับชาวธาตุลมและคนรักของคุณจริงๆ และเหตุการณ์สำหรับชาวธาตุลมที่อยากที่จะพยายามทำบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นในช่วงตอนนี้ หมายถึงว่า ความรู้สึกที่มีอยู่ภายในใจอะความรักความผูกพันความห่วงใยความเมตตาสิ่งต่างๆที่คุณต้องการที่คุณอยากได้มาโดยตลอดจากคนรัก ความซื่อสัตย์ การไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน ซึ่งตัวคุณอยากได้มาตลอดและในช่วงนี้บอกได้เลยว่าคุณจะได้รับความรู้สึกเหล่านั้นตอบกลับคืนมาตัวคุณเพราะบางครั้งในอดีตชาวธาตุลมคุณอาจจะเป็นฝ่ายให้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดในเรื่องของความจริงใจความใส่ใจความดูแลบอกได้เลยว่าช่วงตอนนี้คุณจะได้รับความรู้สึกแบบนั้นตอบกลับมา จากคนที่อายุน้อยมากกว่าตัวคุณก็เป็นไปได้จากความรักครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นที่คุณจะได้พบกับคนที่เขาใส่ใจและดูแลตัวคุณเป็นอย่างดีนี่เองนะคะส่วนบรรยากาศรอบๆตัวคุณไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวในช่วงตอนนี้ค่อนข้างห่างเหินและค่อนข้างเงียบ คุณอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหามีความไม่เข้าใจหรือขัดแย้งใจหรือทำให้ใครบางคนเกิดความน้อยใจก็เป็นไปได้แต่ไม่เป็นไรมันเป็นความทุกข์ของเขามันเป็นเรื่องของเขาคนที่อยู่รอบตัวคุณนะหมายถึงคนเก่าญาติพี่น้องคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเพื่อนฝูง ในช่วงตอนนี้มันมีสถานะที่บอกว่ามีความห่างไกลมีความเหงาเกิดขึ้นมีความทุกข์เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงตอนนี้ตัวคุณอาจจะไปโฟกัสกับในเรื่องของคนรักทำให้คนรอบๆตัวบางคนนะมีอาการเหงาเศร้า มีอาการเหงาเศร้าน้อยใจบ้างทำไมไม่มาหาอะไรประมาณนี้นะคะมันก็อยู่ที่ชีวิตเนาะอยู่ที่การเป็นไปเพราะในช่วงตอนนี้สิ่งที่คุณคิดภายในใจคุณกำลังปรับคุณกำลังพยายามทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดความ balance กันเกิดขึ้น2เหรียญหมายถึงการกำลังทำบางสิ่งบางอย่างนะคะปรับสมดุล ปรับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัยลักษณะท่าทางต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินความรู้สึก มันอยู่ที่การปรับการสร้าง อยู่ที่การโฟกัสถ้าคุณกำหนดทิศทางชีวิตของคุณได้คุณก็จะประสบผลสำเร็จ ในชีวิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอยู่ที่ชาวธาตุลมจะเป็นคนกำหนดทิศทางชีวิตตัวว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้แบบไหนนั่นเองเพราะใบสุดท้ายของคุณได้9ดาบ ถ้ายังมัวคิดพิจารณาบางสิ่งบางอย่างหรือยังทนทุกข์กับความเศร้าที่มันยังตัด สัมพันธ์ไม่ขาดไม่จบไม่สิ้นหรือเรื่องราวในอดีตสิ่งต่างๆที่เข้ามาหลอกหลอนชีวิตของคุณคุณก็จะจมอยู่กับสภาวะแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้อาจารย์แนะนำว่าสิ่งที่คุณได้พบได้เจอ ในปัจจุบันสิ่งที่คุณได้เห็นและสัมผัสและรับรู้ได้ด้วยหัวใจคุณ คุณต้องพยายามทำสิ่งนี้และโฟกัสกับสิ่งนี้กับผู้คนนี้กับเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วคุณมีความสุข คุณอยู่แล้วคุณมีคุณค่าคุณน่าจะโฟกัสกับ คุณน่าจะโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้มากกว่าที่จะไปคิดกับ เรื่องที่มันเป็นทุกข์เรื่องที่คุณไม่สบายใจเนาะ นะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้ ขอความรู้สึกของคนรักให้ ส่วนคนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขารู้สึกและคิดอยากที่จะทำอะไรเพิ่มเติมไหม The High Priestess เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ ช่วงนี้คนรักของคุณ เป็นคนที่บางครั้งชอบทำอะไรที่ ตรงกันข้ามกับความรู้สึก บางทีรู้สึกรักรู้สึกชอบ แต่ก็ยัง ไม่กล้ากลัวๆกล้าๆไม่กล้าที่จะ แสดงความรู้สึกออกมาได้แต่เก็บซ่อนเร้นไว้ภายในใจ แต่เป็นคนมีเสน่ห์จริงจังหนักแน่นรัก แต่บางทีไม่กล้าพูดแบบตรงๆ อาจจะเป็นคนขี้อายก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้ และบางครั้งความรู้สึกที่เขามีจริงๆอ่ะเขาไม่ค่อยที่จะเปิดเผยให้คุณรู้ แต่ถามว่ารักและจริงจังไหมหนักแน่นนะคะหนักแน่น หนักแน่นที่เข้ามาในช่วงตอนนี้ และถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีสิ่งต่างๆที่เข้ามาทดสอบบททดสอบความรักของคุณและเขาในช่วงตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค มีปัญหาขวากหนามสิ่งต่างๆ เขาก็พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะลุย และเขาจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหานั้นไปได้ด้วยตัวเขาเองนะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งดาบ แล้วก็มีสวมมงกุฎ เขาไม่ย่อท้อ เขาจะไม่ถอย เขาจะเดินหน้า เขาเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้การที่ได้มาเจอกันกับตัวคุณในความรักมันใช่แล้วอะมันใช่แล้ว และถ้ามีปัญหาอุปสรรคเขาก็พร้อมที่จะสู้จะลุย และเขาจะ หาทุกวิถีทางจนแบบชนะอะแก้ไขปัญหานั้นได้ไปอย่างดีนั่นเองนะคะ แม้จะรู้สึกว่าลำบากใจอึดอัดใจหรือในความสัมพันธ์ที่ ทำอะไรไม่ได้อะถูกมัดถูกปิดตาอยู่ในภาวะยอมจำนนแต่เขาก็พร้อมที่จะสู้นะ สู้สุดอะคนนี้สู้สุดฤทธิ์ไม่ถอยอะรักแล้วโอ้ใช่แล้วนะคะ Eight of Pentacles นะคะ แปดเหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่การลงมือทำเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาคิดและทำมันเป็นเรื่องที่ดี และเขาก็พร้อมที่จะสู้เห็นไหมคะ การได้มาพบกันกับตัวคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญสองคนได้มาเจอกันเขาเชื่อมั่น ว่าเขาตั้งใจ อย่างแน่วแน่และไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าความรักที่มันมั่นคงและคุณก็อาจจะได้เจอเขาเขาเป็นคนที่ขยันทำมาหากินอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีฐานะที่เกิดจากอะไรเกิดจากการที่เขาเป็นคนขยันและสร้างมันขึ้นมาทรัพย์สินเงินทองเขาเป็นคนสร้าง คนนี้เป็นคนขยันหมั่นเพียร เป็นคนรักจริง ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีความยากเข้ามา แต่เขาก็พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะลุย และเป็นคนที่ร่ำรวยหรือมีฐานะได้ด้วยตัวเขา เพราะเขาเป็นคนที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือเขาเอง นั่นแหละนะคะ คุณอาจจะได้พบคู่ที่ฐานะดีก็เป็นไปได้ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวธาตุลมไหมในช่วงตอนนี้ ขอคำแนะนำจากไพ่ Six of Swords 6 ดาบ ไพ่บอกว่าถ้าคุณมีเรื่องไม่สบายใจ บางสิ่งบางอย่างที่มันกระทบกระเทือนจิตใจหรือความทุกข์ ไพ่บอกว่าให้คุณหลบหนีหลีกหรือไปพัก ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง หมายถึงออกมาจาก สิ่งแวดล้อมนั้นก่อน ไปพักก่อน แล้วค่อยกลับมาแก้ไขปัญหาก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ เดท ทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์ให้จบแล้วเริ่มต้นชีวิตในครั้งใหม่ที่มันดีงามและพร้อมสำหรับคุณ ได้ไพ่ใบเดียวกันกับคนรักนะคะ ก็คือ8เหรียญ คุณจะประสบผลสำเร็จ คุณจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ อยู่ที่การลงมือทำ และคุณจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ความรักจะมั่นคง อยู่ที่การกระทำ อยู่ที่ความคิด และก็ลงมือปฏิบัตินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสู้ๆต่อไปสำหรับชาวธาตุลมนะคะ เพราะคุณได้เจอแล้ว The Lover คุณได้เจอแล้วคู่ของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากผลบุญผลกรรม รักแรกพบของคุณจะเป็นความรักที่มันมั่นคงและสามารถสานต่อไปได้ในอนาคตที่มันดีงามนะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee tarot เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ